ประกาศแล้วครับ ห้าทุ่ม
ครับตอนนี้ ยี่สิบสามจุดห้าสาม นาฬิกานะครับ ขอปิดกล้องอย่างเป็นทางการนะครับขอบคุณนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานคุณภาพทุกๆคนมากๆครับผม ลมพัดผ่านดาว
เปี้ยงเปี้ยง ยังไง ยังไงยังไง โอ้ แล้วแค่ไม่ปิด
แล้วกองแล้วนะคะปิดตัวอ้ำแล้วค่ะ ปิดตัวแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนยัง
เที่ยงเที่ยงคืน
เที่ยงคืนแล้วนะคะ ดูสิว่าเขาใช้งานเราดึกแค่ไหนไปแล้วค่ะ นิกกี้ต้องเดินเร็วกว่านี้นะนะคะสะดุดนะ ลูกค่ะลูก อีกนิดเดียวแล้วลูกนะ
หนูก็สู้หนูก็สู้พอๆกับแม่เลยเนี่ย
ไปเราสู้ชีวิตกันมากเลยเนี่ยไปแล้วพี่พี่ถือไฟกันลูก เราไปนี่สิลูกทางนี้ค่ะทางนี้อ๋ออ๋อทางนี้อ๋อทางนี้ค่ะ อุ้ยสู้กันนะคะ พี่พี่ทุกคนสวัสดีค่ะ พี่ตันบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับผม
คิดถึงพี่ตันแย่เลยอ่ะพี่
คิดถึงเหมือนกันครับเจอกัน
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะเดี๋ยวเจอกันเร็วแล้ว
พี่พี่ดึงพี่ดึงพี่ดึงให้อยู่พี่ก็ดึงอยู่
ขอบคุณมากสวัสดีค่ะคิดถึงน้องหรือเปล่า
ขอบคุณมาก
เขาคงคิดถึงน้องมากเลยพี่คิดถึงหนูไหมอ่ะ
น้องอ้ำเป็นไงบ้างคะ น้องอ้ำร้อนเหรอคะ
อ้ำร้อนรักแร้มากเลยผ้ามันสา พี่ขา
สงสารมากเลย
ไม่เป็นไรนะครับ
ผ้ามันสาผิวรักแร้หนูบาง
นี่ละครในเมืองฮะ
ละครในเมืองจริงหรือเปล่าเขาหลอกหนูอีกแล้วว่าถึงว่าสุดท้ายคิวสุดท้าย
ลืมบอกชื่อเต็มว่าเมืองป่า
ตามเข้ามาทำไมก่อน ไม่เข้าใจ
เข้าใจรำคาญ
แม่ราชาจะมาหยิบทำไมผู้ชายไม่เยอะจะมาหยิบให้เขาทำไม
เป็นเพราะดาราชาคนเดียวเลย
มาพี่อ้ำถอยสามก้าวแล้วล้มนะคะ
ทำไมอ่ะ ผลอะไร
ไหวไหมคะ เราหลงป่าจริงๆเหรอเนี่ย
เทียบอยู่ฝั่งโน้นเทียบอยู่ฝั่งโน้น
เอาเลยไหม มาสิ
อะไรไหมครับ